ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ อ่ะพอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ อ่ะตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ ยู โฟร์ panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ Facebook นะครับ สมาชิกกลุ่มนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็น อันนี้นะครับ ตัวล่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่ห้าแปดเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่ หน้ากลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ อ่าและกลุ่มต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็นำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ ห้าสิบ คนเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสัก หนึ่งร้อย ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แลกกับ หนึ่งร้อย คนเข้ากลุ่มนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เอามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ อาจจะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่ที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่ะพอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีสี่ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับอังเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ อังเปา Wallet นะครับก็ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัสบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับนี่นะครับใกล้เพื่อนๆเลือกดูเลือกใช้กันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับนี่นะครับ นำเลขที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกนะครับ มาแจ้งกับแอดมินผ่านทางนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ ยอดคนเข้ากลุ่มเริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับ ผมกด refresh นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดคนเข้ากลุ่มขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอนานหรือเสียเวลานะครับ ตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มมาขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจจะเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ